นี่สวัสดีค่ะวันนี้พี่แนกจะมากินโชว์นิดหนึ่งอันนี้เป็นทูน่านะลาบทูนา่าน,นี่เป็นไส้อัว่ววันนี้อยากจะลองกินข้าวเหนียวจับจับไส้อั่วให้มันมันมือก่อนข้าวเหนียวแต่จะกินคำใหญ่ๆเหมือนเขาจังเอาไส้อั่วก่อนอืม เด็ดถึงใจอีกฝั่งก็สอนกันบ้านกันอยู่กินข้าวเหนียววันนี้เสร็ต้องออกไปเดิน ลองใช้มือดูนะอืมปลาฟูหน้าใส่น้ำปะลาพี่ม่ำ ลูกๆก,กินข้าวเหนียวกับไก่แม่ลองทำคำใหญ่ๆดูนะอืมืมยัดเข้าไปอืมอืม,อม,อม ทุนานาทีทำแซนด์วิชให้สามีกับลูกไปละกับแม,ม,ม่มอสหืมอือหืมไข่อกของน้องไก่ ามมึกเขาเหนียวห,หัวยุ่งมากนะเพราะว่าต้องตื่นมาทำอาหารแล้วก็ในครัวไม่อาบน้ำหิวแล้วก็กินเขาเขาทำไงไม่ให้ติดนะั้นติดมือ,อทำใหญ่ๆลองดูนะ ừ nan na trên -na, máy nan na trên -na. má khúc trên nhà ngày cầm giữa มันก็จะอิ่มอยู่แล้วนะเอาคำใหญ่ๆสักอ้ำหนึ่งนะแล้วจะวางวางแล้วอื <c> ้ม <oughs> <c oughs> ดูนี่ว่ามาคลิปฟังกิน,นอาจจะเวิร์กไหมโอกค